ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 24 สิงหาคมนะครับพศ 2566 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเรา ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็เน้นโทรนะครับหรือว่าจะทักไลน์มานะครับผมบางทีท่านไปคอมเมนต์ใต้คลิปผมอาจจะไม่ได้ตอบอันนี้ต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะไปตอบช้านะครับท่านอาจจะไม่ทันสินค้านะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงนะครับผมส่วนท่านไหนนะครับต้องการขายเครื่องเสียงนะครับช่วงนี้ขอรับนะครับเฉพาะยกชุดนะครับผมหรือท่านไหนต้องการขายเป็นชิ้นนะครับผมแนะนำให้ ยกมาขายที่ร้านนะครับผม เฉพาะท่านที่สามารถยกมาขายที่ร้านได้เด้อสำหรับ แยกชิ้นนะครับผมพวก power amp อย่างเงี้ยครับ power amp ดอก นะครับพวกเครื่องปรุงนะครับไมค์ลอยนะครับพวกนี้ ก็ แนะนำนะครับท่านที่สามารถมาขายได้ที่ร้านนะครับถ้าเป็นชิ้นนะครับส่วนถ้าเป็นยกชุดนะครับผมยินดีนะครับผมวิ่งรับเองถึงที่นะครับผม ทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยนะครับหรือว่าทักไลน์ได้นะครับไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย 0894064695 นะครับผมเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันของเราดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมกันหลายตัวนะครับผมมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจาก สายลำโพงนะพี่น้องสายลำโพงครับมี 3 เส้นนะครับตัวนี้เป็นสาย ยูนิคอนนะครับยูนิคอน Heavy Duty นะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับผมขนาด2คูณ 2.5 นะครับตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับผมความยาวที่ไม่มีรอยต่อเลย15 เมตรนะครับแล้วก็ เจ้าของเดิมจะต่อมานะครับ15อีก5 เมตรนะครับตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่20 เมตรนะครับ1ม้วนแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นสายลำโพง เดี๋ยวขออนุญาตดูยี่ห้อนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น SSF นะครับ SSF นะครับเป็นสายลำโพงแท้เหมือนกันพี่น้องตัวนี้ไม่ใช่สาย VCT นะครับไม่ใช่สาย VCT ทั้งหมดเลยนะครับเป็นสายลำโพงแท้นะครับเป็นทองแดงแท้ 100% นะครับตัวนี้สายขนาด2คูณ 2.5 เท่ากันนะครับความยาวนะครับตัวนี้จะอยู่ที่16 เมตรนะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ที่16 เมตรเหมือนกันนะครับผมสามเส้นนี้นะครับผม3เส้นนี้ 1,100 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 1,100 บาทพร้อมจัดส่งนะครับคุ้มแน่นอนพี่น้องคุ้มแน่นอนนะครับสายเบอร์ใหญ่นะครับสายขนาด2คูณ 2.5 นะครับผมก็ถ้าเป็นความยาวรวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่50 เมตรนะครับ50 เมตร 1,100 บาทนะครับถือว่าคุ้มมากนะครับพร้อมสเปคคอนอย่างดีนะครับเป็นหัวมิซูมินะครับผมส่วนตัวนี้เป็นหัวลีดนะครับเป็นของลีดนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ 1,100 บาทนะครับผมส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็สายสัญญาณนะครับผมตัวนี้สายสัญญาณแบบคละนะครับตัวนี้ มีความยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ2เมตรถึง2เมตรครึ่งนะครับ ประมาณ 8-9 เส้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวสั้นคละนะครับอยู่ รวมทั้งหมดประมาณ 14 เส้นนะครับ ประมาณ 14 เส้นนะครับ 650 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 14 เส้นนะครับ 650 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง โปรพัทนะครับโปรพัท AC 851นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรพัท15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว แม่เหล็ก 220 มิลนะครับ แม่เหล็ก 220 มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ 30 มิลนะครับนะแม่เหล็กหนาๆเลยนะครับ ส่วนไว้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไว้4นิ้วนะครับ เป็นพี่น้องเป็นไว้4นิ้วเลยนะครับ ผมตัวนี้ทำเบสนะครับ สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นดอก 15 นิ้วนะครับไว้4นิ้วนะครับ พี่น้องสเปคเดียวกับ 18 นิ้วเลยนะครับ ผมคู่นี้ 3,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 3,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไปทั่วไทยนะครับ ขออภัยนะครับ ลิ้นพันแต่เช้าพี่น้องอ่ะตัวนี้นะครับเป็น 15 นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับไว้ 4 นิ้วนะครับกำลังวัตต์ max อยู่ที่ 2,500 วัตต์ max นะครับพี่น้อง ครับผม 2,500 วัตต์ max นะครับผมทำเบสได้เลยนะครับผมแรงแน่นอนนะครับตัวนี้สภาพสวยเดิมๆนะครับยังไม่เคยซ่อมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับคู่ละ 3,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก็ดอก 12 นิ้วนะครับ 200S นะครับ 12 นิ้ว 200S นะครับผม คู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลดราคาพิเศษดีกว่าพี่น้อง คู่นี้ 1,400 บาทนะครับผมเดิม 1 ดอกนะครับอีก 1 ดอกพี่น้องต้องเอาไปเปลี่ยนไว้นะครับต้องเอาไปซ่อมนะครับ1,400 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,400 บาทพร้อมส่งนะครับ นี่ครับ12 นิ้ว 200S นะครับผมเดิม 1 ดอกนะครับอีก 1 ดอกต้องไปเปลี่ยนไว้นะครับผมแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม NPE นะครับ NPE C 2002นะครับผมตัวนี้โมมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ แรงกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับพี่น้องแรงกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับตัวนี้ครับผมเจ้าของบอกว่าไปโมมา 7,000 บาทนะครับนี่ ครับผมไส้ในสวยๆนะครับ18 นิ้วโครงหล่อข้างละ2ดอกนะครับ 6,800 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับสภาพสวยๆนะพี่น้องใช้งานได้ปกตินะครับ ครับผมแรงๆเลยนะครับผมแรงกว่าไส้เดิมๆแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นดอกลำโพง 12 นิ้วโครงหล่อนะครับผมไว้ 3 นิ้วนะครับ 12 นิ้วโครงหล่อไว้ 3 นิ้วนะครับดอกสวยกิ๊กเลยนะครับตัวนี้นะครับจะมีตำหนิอยู่1ดอกพี่น้องครับผมตัวนี้น่าจะเป็นรอยโดนไขควงนะครับรอยโดนไขควงนะครับแต่ทุกดอกยังไม่เคยซ่อมครับทุกดอกเดิมหมดนะครับเดิมหมดเลยนะครับทุกดอกเลยนะครับ ไว้3นิ้วนะครับสวยๆนะพี่น้องนี่ ครับผมเดิมๆเลยนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อครับผมท่านไหนสนใจครับผมถ้าเหมาหมดนะครับเหมาหมด4ดอกครับผมคิดดอกละ 1,000 บาทนะครับเหมาหมด4ดอกคิดดอกละ 1,000 บาทนะครับถ้าท่านไหนต้องการแยกนะครับผมดอกละ 1,200 บาทเด้อสำหรับดอกที่นะครับสภาพสวยนะครับมีทั้งหมด3ตัวนะครับสภาพสวยไม่มีตำหนินะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับถ้า แยกนะครับผมก็คือขายเป็นคู่นะครับถ้าเอา2ดอกก็ดอกละ 1,200 บาทนะครับถ้าเหมาหมดนะครับผม ดอกละ 1,000 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งนะครับผมพร้อมจะส่งเลยนะครับถ้าเอา2คู่ถ้าเอา1คู่นะครับดอกละ 1,200 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับถ้าเอาเฉพาะนี่ครับถ้าเอาดอกนี้นะครับดอกนี้ด้วยดอกนี้ด้วยดอกนี้ 1,200 นะครับดอกนี้800พอนะครับก็คือถ้าเอาคู่นี้นะครับ 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับถ้าใครสนใจเด้อแล้วก็มาที่ ดอก12นิ้วนะครับ12นิ้วโปรพัทนะครับผม AN 521นะครับมีทั้งหมด6ดอกนะครับดอกที่มีตำหนินะครับมีรอยไขควงนะครับผมอาจจะมีอยู่2ดอกนะครับมีรอยไขควงนะครับตัวนี้ก็จะมีนิดนึงนะครับ ก็เดิมๆนะครับเดิมๆยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ดอกละ800พร้อมส่งนะครับส่วนดอกนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับตัวนี้12นิ้วนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ตัวนี้ก็ ไว้น่าจะ2นิ้วครึ่งนะครับไว้น่าจะ2นิ้วครึ่งนะครับน่าจะไม่ถึง3นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับผมกับคาเนะนะครับ K22 นะครับท่านไหนหาอยู่เด้อนี่ครับสวยๆนะครับผม เดิมๆ4ดอกดอกละ900บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ดอกโครงหล่อนะครับ XXL นะครับตัวนี้ เดิมๆเหมือนกันนะครับผมเดิมๆยังไม่เคยซ่อมนะครับผมตัวนี้ก็จะมีรอย มีรอยอุดกาวนะครับแต่ใช้ได้ปกตินะครับไม่เบียดไม่น้องนี่ครับไม่เบียดเลยนะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตัวนี้ดอกนี้เดิมนะครับ ตัวนี้เดิมสนิทนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีตำหนินะครับอาจจะมีตำหนิอยู่1ดอกครับแต่ตัวนี้ก็เดิมนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับ ยังไม่เคยซ่อม 100% นะครับผมใช้งานได้ปกติทั้ง2ดอกนะครับเอาไปเปิดได้เลยนะครับอันนี้คู่ละ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับดอกละ500บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ ดอกลำโพง P Audio นะครับตัวนี้เหลือ2ดอกนะครับ P 180นะครับ2244นะครับ180 2244นะครับเดิมๆมี1ดอกนะครับผมส่วนอีก1ดอกนะครับเปลี่ยนไว้แท้มาแล้วนะครับตัวนี้หมวกหลุดหายด้วยพี่น้อง ครับผมตัวนี้ซ่อมมาแล้วนะครับใช้ได้ปกติไม่เบียดนะครับ ใช้ได้ปกติไม่เบียดนะครับผมคู่นี้ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 4,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็มาดูที่สายสัญญาณนะครับสายสัญญาณมีทั้งหมด10กองนะครับพี่น้องสนใจกองไหนพี่น้องก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งมาครับว่าเอากองไหนเด้อพี่น้องราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มีทั้งหมด10กองนะครับเป็นสายสัญญาณแบบคละนะครับเป็นสายสัญญาณแบบคละนะครับกองที่1ถึงกองที่9นะครับผมจะเป็นสายสัญญาณแบบคละ10เส้นนะครับ10เส้นนะครับความยาวประมาณ1เมตรนะครับแล้วก็จะมีตัวสั้นนะครับตัวสั้นก็จะเป็น น่าจะประมาณ50เมตรนะครับประมาณ50เมตรนะครับก็คือไม่ถึงก็ไม่50ก็40นะครับหรือไม่ก็30น่าจะ35นะครับประมาณ35ถึง40เซนติเมตรนะครับตัวนี้35ถึง40เซนติเมตรนะครับส่วนตัวนี้ก็ประมาณ1เมตรนะครับประมาณ1เมตรนะครับ ก็ ตัวนี้10เส้นนะครับ10เส้นนะครับ10เส้นมีทั้งหมด9กองนะครับ ราคาเดียวกันนะครับกองละ450บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพี่น้องกองละ450บาทพร้อมจะส่งนะครับพี่น้องชอบกองไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับนี่ครับสีสวยนะครับ ใช้งานได้ ทุกเส้นนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับผมนี่ ครับผมส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้จะ ก็จะมี XLR นะครับ8เส้นแล้วก็จะมี ตัวนี้อีก6เส้นนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ รวมเป็น8เป็น8 10 12 14 14เส้นนะครับ14เส้นก็450บาทเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนชอบกองที่10นะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ กองละ450บาทนะครับกองละ450บาทนะครับผมก็คือมีกองนี้นะครับกองที่10นะครับที่มีเยอะสุดนะครับส่วนนอกนั้นก็มีกับกองละ10เส้นนะครับทั้งหมดนะครับเป็นแบบคละนะครับทั้ง XRL นะครับเป็นแบบ jack phone นะครับ jack phone ผสม XRL นะครับหรือว่าจะเป็น jack phone คู่นะครับตัวนี้ผมจะคละนะครับ ก็สภาพสวยนะครับสภาพสวยทั้งหมดเลยนะครับท่านไหนสนใจเด้อกองละ450บาทนะครับผมส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม Power Amp L 3006นะครับ Power Amp L 3006นะครับตัวนี้สวยๆนะครับ18นิ้วโครงรอข้างละ2ดอกนะครับ 8,500 บาทนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech MB 2000 VZS นะครับ MB 2000 VZS นะครับผม12นิ้ว15นิ้วข้างละ2ดอกนะครับผมขับเบสขับกลางได้นะครับผมตัวนี้ก็18นิ้วนะครับถ้าเป็นโครงปั๊มได้อยู่ข้างละ1ดอกเด้อ Pro Eurotech นะครับผม MB 2000 VZS นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นได้ทั้ง jack phone แล้วก็ XRL นะครับผม แล้วก็มี Speakon นะครับพี่น้องขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนิดนึงนะครับ นี่ครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับแล้วก็ แท่นต่อไปนะครับผมเป็น power amp ของค่ายเอกอนันต์นะครับเอกอนันต์ T1600 นะครับตัวนี้ 7,500 บาทนะครับสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้กล่องอยู่ครบนะครับ มีกล่องอยู่ครบเลยนะครับพี่น้องสวยมากนะครับเอกอนันต์นะครับ T1600 นะครับ 7,500 บาทนะครับผมแล้วก็ power amp นะครับ Thunder Sound นะครับ Thunder Sound T1800 นะครับ Thunder Sound นะครับ T1800 นะครับตัวนี้12 15ข้างละ2นะครับผม18โครงปั๊มข้างละ2ดอกนะครับ18โครงรอข้างละ1ดอกนะครับผม 5,500 บาทนะครับ Thunder Sound T1800 นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะขึ้นไส้ตามให้ดูนะครับสำหรับ Thunder Sound นะครับ Amphase แล้วก็แท่นล่างสุดนะครับเดี๋ยวขึ้นตามให้ดูนะครับผมส่วนเอกอนันต์นะครับตัวนี้ สภาพ ใหม่กิ๊กเลยพี่น้องสภาพใหม่กิ๊กพี่น้องสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับของเอกอนันต์ได้นะครับว่าไส้ในเป็นยังไงเด้อพี่น้องครับผมแล้วก็ ตัวต่อไปนะครับผม Amphase นะครับ Amphase 2,400 วัตต์นะครับตัวนี้ก็ 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมตัวล่างนะครับ เจ้าของเดิมนะครับก็บอกว่าอยู่ที่ 2,400 เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวล่างสุดนะครับหม้อแปลงจะใหญ่กว่านะครับหม้อแปลงจะใหญ่กว่าตัวแอมเฟสนะครับตัวนี้ก็ 6,000 บาทพอนะครับ 6,000 บาทนะครับตำหนิก็คือนะครับไฟ2เม็ดนี้ไม่ติดนะครับ ไฟคู่ที่2นะครับ2เม็ดนี้ไม่ติดนอกนั้นติดหมดนะครับเปิดก็ใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่สุดนะครับตัวหม้อแปลงใหญ่นะครับยาวกว่านะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไส้ตามให้ดูนะครับทั้ง2แท่นเลยนะครับแล้วก็ มาดูที่ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Behringer นะครับมิกเซอร์ Behringer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น QX นะครับ 1204 นะครับ USB นะครับ QX 1204 USB นะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดพี่น้อง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ Behringer แท้นะครับผม Buchla นะครับนะครับสติกเกอร์นะครับ ซื้อเมื่อวันที่ 19 นะครับเมษายน 66 นะครับผมของปีนี้นะครับของปีนี้นะครับอายุงานก็ ประมาณ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอายุงานแค่4เดือนนะครับอายุงานแค่4เดือนนะครับท่านใดสนใจเด้อนี่ครับสวยๆนะครับ ครับผม มิกเซอร์นะครับ Behringer นะครับราคานะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 6,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับถ้าใครสนใจเด้อเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้แท้ Buchla นะครับสวยๆเลยนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับกล่องอยู่ครบนะครับแล้วก็มาที่ไมลอยนะครับผมไมลอยมาร์เทคนะครับมาร์เทคนะครับตัวนี้เป็น รุ่นนะครับผม YG 938นะครับผมตัวนี้เป็นคลื่นใหม่นะครับเป็นคลื่นใหม่เลยนะครับคลื่นใหม่ตามที่กสทช.กำหนดมาเลยนะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพมือหนึ่งพี่น้องมาพร้อมกล่องนะครับผมอุปกรณ์มีให้ครบนะครับมีสายสัญญาณนะครับมีอะแดปเตอร์นะครับนะครับผมตัวไฟสภาพมือหนึ่งนะครับเจ้าของใช้แค่งานเดียวนะครับพี่น้องครับผมราคาของใหม่นะครับราคาของใหม่ 2,290 บาทนะครับราคาของใหม่ 2,290 บาทนะครับตัวนี้มือ2สภาพมือหนึ่งพี่น้องมือ2สภาพมือหนึ่ง 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,500 บาทพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมประหยัดได้ถึง700 บาทพี่น้องครับผมท่านไหนที่จะซื้อของใหม่นะครับตัวนี้คุ้มแน่นอนพี่น้องประหยัดถึง790 บาทนะพี่น้องประหยัดถึง790 บาทนะครับถ้าพี่น้องสั่งซื้อออนไลน์พี่น้องก็จะมีค่าส่งอีกนะครับจาก 2,290 บาทก็จะอยู่ที่ 2,300 ถึง 2,400 นะครับอันนี้ 1,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมได้ของ มือ2แต่สภาพมือหนึ่งพี่น้องนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมเป็นคลื่นใหม่นะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้สามารถย้ายเสาได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบย้ายเสาในตัวเลยพี่น้องไม่ต้องไปใช้สายให้ระเกะระกะนะครับก็คือย้ายเสาจากข้างหลังนะครับมาไว้ข้างหน้าได้เลยนะครับตัวนี้ สวยๆพี่น้อง 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ cross 2ทางนะครับ cross 2ทาง A1 นะครับตัวนี้ 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ pre แยก sub นะครับโปรยูโรเทคนะครับผมมี บลูทูธในตัวนะครับตัวนี้ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ Power Amp หน้า mix นะครับ Power Amp หน้า mix นะครับผม NPE นะครับผมเป็นรุ่น TR 250นะครับผมหรือ250 วัตต์นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสวยนะครับ 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับผม My NPE นะครับ My NPE VA 1600นะครับตัวนี้ก็ กำลังวัตต์อยู่ที่ 1,600 วัตต์เต็มๆนะครับพี่น้องนี่ครับใส่ในแน่นๆนะครับหม้อแปลงใหญ่มากพี่น้องครับผมหม้อแปลงใหญ่มากนะครับหม้อแปลงใหญ่บิ๊กเลยนะครับตัวนี้ 18 นิ้วคงหล่อได้ค่าละ 2 ดอกนะครับตัวนี้เป็น class H นะครับเป็น class H นะครับนี่ครับผมเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับพามาดูด้านหลังนะครับของ นี่ครับด้านหลังก็จะสามารถนะครับผมมี crossover ในตัวนะพี่น้องสามารถ ตัดเป็น low cut ได้ครับก็คือตัด เบสออกนะครับหรือว่าจะทำเป็นซับวูเฟอร์นะครับเป็นกลางแหลมได้นะครับผมมีตัว ควบคุมความถี่นะครับควบคุมความถี่นะพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้กับเอกนันต์นะครับผมจะสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้นะครับแท่นนี้พี่น้องจัดโปรโมชั่นนะครับพิเศษนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจเด้อ My NPE นะครับผม VA 1,600นะครับผม 6,800 บาทนะครับ 6,800 บาทพร้อมจะส่งนะครับสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่เคยผ่านมือหมอ 100% พี่น้องครับผมสวยกิ๊กเลยนะครับผมหม้อแปลงใหญ่มากนะครับตัวนี้18นิ้วโครงหล่อได้ข้างละ2นะครับสบายๆเลยนะครับนี่ครับ My NPE นะครับผม VA 1,600นะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Kentech นะครับ Kentech นะครับผม 4,000 XP นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมคลิปนี้ 11,000 บาทพอนะครับ 11,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ18นิ้วโครงหล่อได้ข้างละ 2-3 ดอกนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม CHM นะครับ CHM SK 3,600นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Power Amp นะครับที่รถแห่นิยมใช้กันนะครับตัวนี้แรงๆนะครับผม18นิ้วข้างละ 3-4 ดอกนะครับราคา 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม Watec นะครับ Watec 3,600 RMS นะครับตัวนี้เป็นรุ่น2ฟิวนะครับเป็นรุ่น2ฟิวเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังพี่น้อง ครับผม Watec นะครับรุ่น2ฟิวนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับสภาพเดิมนะครับยังไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ก็ 16,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ18นิ้วข้างละ 3-4 ดอกได้นะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้นะครับผมตู้ JBL นะครับพี่น้องนี่ครับผมรอบนี้นะครับแกะให้พี่น้องได้ดูเลยนะครับ นี่ครับสีสวยนะครับเป็นไม้อัดแท้20 มิลนะครับนี่ครับเป็น JBL นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับSRX 700นะครับผม JBL SRX 700นะครับสีสวยนะครับพี่น้องเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ครับผมตัวนี้ตู้สภาพสวยเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อตู้เปล่านะครับตู้เปล่า ใบละนะครับตู้เปล่าใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตู้เปล่าใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ ส่งได้ทั่วไทยนะครับถ้าเป็นกรุงเทพนะครับบวกเพิ่มอีก100 บาทด้วยพี่น้องเพราะว่ากรุงเทพนะครับค่าส่ง จะแพงสุดเลยนะครับผม ถ้าเป็นพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับกรุงเทพสมุทรปราการนะครับปทุมธานีนะครับผมก็คือเขตปริมณฑลก็จะบวกเพิ่มอีก100 บาทนะครับนอกนั้นนะครับผมก็ ใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับส่วนท่านไหนต้องการพร้อมดอกนะครับดอกเป็นดอกซาวเทคนะครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเหมือนกันพี่น้องคลิปนี้ลดแหลกนะครับใบละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเหมือนกันนะพี่น้องใบละ 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับพร้อมใช้พร้อมดอกซาวเทคนะครับท่านไหนสนใจเด้อและก็ตู้12นิ้วนะครับตู้12นิ้วนะครับของค่าย นี่ครับ TA พี่น้องนี่ ครับผม Music Thailand นะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆนะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับดอกนะครับผมดอกเป็นดอกรุ่นนี้นะครับผมเดิมๆไม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ ครับผมแหลมคอมนะครับผมแหลมคอมน่าจะเป็นคอม44นะพี่น้องอันนี้ไม่แน่ใจยังไม่ได้แกะนะพี่น้องแต่ลองเสียงดีนะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับพี่น้องนี่ครับผมไม้อัดแท้หนาๆเลยนะครับไม้อัดแท้20มิลนะครับสภาพสวยนะครับผมด้านล่างก็จะมี เป็นเบ้าเสียบนะครับ เป็นเบ้าเสียบสำหรับตั้งขามอนิเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมด้านหลังนะครับตัวตู้ใบนี้นะครับ ผมจะเป็นตู้ของค่ายเอี่ยมละออนะครับเอี่ยมละออ AS PowerTech นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมพี่น้องสภาพมาเอี่ยมนะครับ ครับผมแทบจะไม่ช้ำเลยนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ดอกก็มาเอี่ยมนะครับ ผมท่านใดสนใจนะครับ ตู้ใบนี้นะครับ ผมใบละ 2,800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ใบละ 2,800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับ ผมแล้วก็ตู้ 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว D Acoustic นะครับ 15 นิ้ว D Acoustic นะครับ ผมดอกเป็นดอกโค้งหล่อพี่น้อง ดอกโค้งหล่อนะครับ ผมแหลมคอมนะครับแหลมคอมน่าจะเป็น เดี๋ยวขออนุญาต แหลมคอม 44นะครับเป็นคอม 44นะครับดอกโค้งหล่อคอม 44นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยสภาพมือหนึ่งเหมือนกันพี่น้องนี่ครับผมไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับ D Acoustic นะครับ D Acoustic นะครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับใบละ 4,500 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตัวนี้ของใหม่น่าจะคู่ละหมื่นกว่าบาทนะครับน่าจะ14,000 15,000นะครับพี่น้องครับผมราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับใบละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับอ่ะพี่น้องผมข้ามสายไปหนึ่งกองนะพี่น้องขออภัยนะครับ ข้ามสายไปหนึ่งกองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สายไม้นะครับสายไม้15 เมตรนะครับ2เส้นนะครับ และก็พร้อมไม้นะครับพร้อมไม้ Shure นะครับ SM58 นะครับ2ตัวนะครับพร้อมไมค์ Shure SM58 2ตัวนะครับอ่ะมีกระเป๋าหนังให้นะครับ มีกระเป๋าหนังให้นะครับชุดนี้นะครับกองนี้เลยนะครับกองนี้เลย 1,000 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับผมนะครับสาย เป็นสายอย่างดีนะครับ สายตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นสายแท้จาก เยอรมนีนะครับตัวนี้ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับใบเยอรมนีนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นสายแท้เลยนะครับ เป็นสายแท้เลยพี่น้องตัวนี้ท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับผมเนี่ยชุดนี้นะครับผมไม้2ตัวนะครับ สาย ไม้15 เมตร2เส้นนะครับ1,000 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็โต๊ะเด้อพี่น้องโต๊ะนะครับผมคลิปที่แล้วก็ <laughs> ลืมโต๊ะนะครับเพราะว่าคลิปยาวนะครับโต๊ะนะครับผมโต๊ะตอนนี้นะครับ ผมจะเหลืออยู่60คูณ60นะครับ แล้วก็สูง 60นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,100 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็60คูณ60 สูง 80นะครับ1,200 บาท พร้อมจะส่งนะครับ ผมแล้วก็ส่วนตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ 60นะครับ60คูณเมตร20นะครับ สูง 40นะครับจะอยู่ที่ 1,400 บาทนะครับ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะครับ ผมจะเป็น 60คูณเมตร20แล้วก็สูง 80นะครับ ผมสูงเท่าตัวนี้เลยนะครับ สูง 80นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมตัวใหญ่นะครับจะมีเฉพาะสีดำนะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับจะมีสีแดง สีดำและก็สีน้ำเงินนะครับผมตัวเล็กจะมี3สีนะครับ ตัวใหญ่จะมีแค่สีเดียวคือสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับผมพิเศษจากเจ้าอื่นยังไงครับพิเศษจากค่ายอื่นยังไงนะครับของผมนะครับผมจะสั่งมาพิเศษนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับรองรับน้ำหนักได้เยอะกว่าของค่ายอื่นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่ได้บูลลี่พี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมว่าแตกต่างยังไงครับผมมาเทียบ จากตัวนี้ครับเป็นสแตนเลสเหมือนกันพี่น้องตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ตัวไขว้นะครับ ตัวไขว้เขาจะเป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเสาจะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวไขว้จะเป็นตัวเล็กนะครับ นะครับผมขนาดจะต่างกันเลยนะครับ ส่วนของผมนะครับที่สั่งมานะครับ ผมตัวไขว้นะครับก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวเสาก็จะเป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ พี่น้อง และก็น็อตก็จะเป็นน็อตแบบกันคลายนะครับ เป็นน็อตแบบกันคลายนะครับ พี่น้องพับเข้าพับออกโยนนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ พี่น้องนี่ครับ นะครับ เวลางานเราเร่งรีบมาพี่น้องครับผมเวลาเก็บของเก็บอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาจ้างลูกน้องนะครับ ผมก็ บางทีรีบนะครับ ก็พับโยนพับโยนนะพี่น้องไม่ต้องกลัวว่าน็อตตัวนี้จะหลุดนะครับเพราะว่าน็อตเป็นน็อตกันคลายทุกจุดทุกตัวนะครับ พี่น้องเป็นน็อตกันคลายทุกจุดทุกตัวนะครับ ผมงานเป็นงานสแตนเลสนะครับ ผมเป็นงานสแตนเลสนะครับขาเป็นขาสแตนเลสนะครับ และก็ไซส์นะครับ ตัวไขว้ตัวตั้งนะครับ ผมขนาดเดียวกันนะครับ เป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับรองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ พี่น้อง สามารถตั้งตู้ได้นะครับ สามารถตั้งตู้ได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ สามารถตั้ง4x4ได้สบายๆนะครับ พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวขานะครับ เราทำมา ให้มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับผมถ้าใครสนใจเนอะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมราคาก็ตามที่แจ้งไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับ ท่านที่ต้องการขายเครื่องเสียงนะครับ ผมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับ หรือว่าทักไลน์ส่งรายละเอียดนะครับ ส่งราคามาได้นะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่รับชม และก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามท่านใดยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ